ไงขอจีบดิ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยว เปิด ตัว ก่อน เดี๋ยวเปิดตัวก่อน ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ เอ่มมีคนมา จีบผมด้วยข้างๆเนี่ยแหละครับ โอเคนะครับ ถ้ามันจะสนุกยังไงนั้น มันจะเป็นไงนั้น ไปดูกันเลย โอเคนะครับ ก็กลับมากันต่อนะครับ เอ่มคนนี้จะจีบผม อืม จีบได้ อัด คลิป แล้ว จีบได้อัดคลิปแล้ว ซึ่ง มีคน จะจีบผมนะครับ หลังจากที่ผมอกหักไปสองครั้งด้วยกันนะครับ เคย อกหัก สอง ครั้ง แล้ว ผมเคยอกหักสองครั้งแล้ว ทุกคนอย่าไว้ใจคน หัวชมพู รู้เปล่าพี่เป็นใคร ใครพูด เราอก เราอกใช้คนเจ้าชู้นะ พูดอะไรไม่ เข้าใจ เราอกใช้คน อืม เออผมขอตัดคลิปก่อนละกัน โอเคนะครับ ก็กลับมากันต่อนะครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีเฟรนอีกคนแล้วนะครับ ไปสกายวอล จัดไปชุดใหญ่ไฟพริบสกายวอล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 สกายวอลสกายวอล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  ไปที่ก่อนที่จะปิด เธอนะเธอ ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ เอาเฮ้ย อืม ชุย ว่าง ว่างกด เลย นะ ว่างกดเลยนะ ว่างกดเลย แบนเนอร์ ไปเลย ไม่